สรุปผลการปฏิบัติงาน ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอขุนยวม งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน กิจกรรมการเรียนการสอน กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โครงการอบรมประวัติศาสตร์ชาติไทย และบุญคุณพระมหากษัตริย์ไทย ระหว่างวันที่ สิบ ถึง สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอขุนยวม อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน โครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรม เพื่อเสริมสร้างคุณภาพชีวิต กศน.อำเภอขุนยวม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ วัดโพธาราม หมู่ที่สอง ตำบลขุนยวม อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน งานการศึกษาตามอัธยาศัย บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอขุนยวม และครูกศน.อำเภอขุนยวม มอบหนังสือให้แก่บ้านหนังสือชุมชนแต่ละแห่ง ดิจิทัลชุมชน โครงการอบรมประชาชน หลักสูตร Digital Literacy การใช้โปรแกรมสำนักงาน เพิ่มโอกาสในการมีงานทำ และหลักสูตรการค้าออนไลน์ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภายใต้การร่วมมือในการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล เมื่อวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ องค์การบริหารส่วนตำบลเมืองปอน ศูนย์ดิจิทัลชุมชนอำเภอขุนยวม และศูนย์ ไอ ซี ที อำเภอขุนยวม การจัดการศึกษาสำหรับชุมชนบนพื้นที่สูง ประชุมออนไลน์ การใช้ระบบโปรแกรมฐานข้อมูลสารสนเทศ สสช สำนักงานกศน เมื่อวันที่ เก้าถึงสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ กศน.อำเภอขุนยวม กิจกรรมร่วมกับชุมชน การทำยาหม่อง และน้ำยาซักผ้า จัดกิจกรรมโดย สสช.บ้านหัวแม่ละกะ งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย กิจกรรมเคารพธงชาติ กิจกรรมวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยกศน.อำเภอขุนยวม ได้ร่วมลงนามถวายพระพร และทำกิจกรรมปลูกพืชผักสมุนไพรพื้นบ้าน บริเวณโดยรอบกศน.อำเภอขุนยวม โครงการการติดตั้งอ่างล้างมือ ป้องกันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เมื่อวันที่ สิบสองถึงยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กศน.อำเภอขุนยวม ได้มอบพันฟ้าทลายโจร ให้แก่ผู้นำชุมชน เมื่อวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอขุนยวม เมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศึกษาธิการภาค สิบห้า ได้พบปะพูดคุยกับบุคลากร กศน.อำเภอขุนยวม ประชุมการขับเคลื่อน แผนงานกับหน่วยงานกอรมน เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดอยเวียงล่า อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน